นี่มันตัวใหญ่อย่เนี่ยมันดึงแรงมากเลยอ่ะมันดึงแรงมากเลยดูดฉันถู้เปรีตึงมากพี่ดุดเลยพี่พี่ดุดใช่ขวาใ่ขวาบอกนะเดินเลยบีเดินเลย ีปเดินเลยไปเดินเลยรับแน่น้องน้องรับเนี่ยนึ่งรับเพียแน่นึ่งเดิไตามด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวยยยยยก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 กยยยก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 

Hai. Thương thương bên đường hãy nhiều kí cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ những video hấp